สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้เรามาตามแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะ สืบเนื่องจาก เข้าทั้งบนทั้งล่าง3 งวดติดพี่น้อง ล่าสุดงวดที่ผ่านมา ล่าง50บน52เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ ฝันดีขนาดพี่น้อง เอางวดนี้ เห็นข่าวว่า ได้มาอีกแล้วพี่น้องเด้อ บอกลูกศิษย์ลูกหา ทุ่มกันเลยสำหรับเลขชุดนี้ครับ จะเป็นตัวใด เราติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผมสวัสดีครับผม
ครับ นอน บ่แม่นนอนหลายฝันหลายเด้ติพ่อ ฝันเป็นตอนเป็นตูคักๆเลย
จนเขาทั้งบนทั้งล่างคนละไป
เออ จักแม่นบ่แม่นล่ะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ลูกศิษย์โทรหากันเบอร์เรื่องทึ่งเถื่อนพี่น้อง
ครับผม
ได้โชคได้หมานนำประสัน
แนวฝันเนาะ
ครับผม
ไปแล้วกันมานอนฝันเมื่อนั้นมา
อ๋อ
ที่
นอนฝันแต่ว่าไปหยังไป
ครับ
งานน้ำทางไป พ้อคือจัง ผู้จังผานี่ล่ะ
อืม
ใต้ตีนไปเป็นสาหน้าอุลู
อืม
มาจดหนทางมาสั่ง
ครับ
มาละ มุกไม้มุกไม้อยู่ในสาน่ะ
อืมมีหยังล่ะพ่อ
พ้นนั่นล่ะ
ที่
<laughs>
นั่นอาจารย์สู้
โอ
โอ้
อาจารย์สู้นี่
้
ครับ
ที่เราติดกันเนี่ย
ครับ
โอ้ที่ใกล้เคียงกันนี่
ห่วย ไอ้ที่หยังเราขึ้นมาแต่แม่บางคุณปลาเพิ่นว่า
เออ
ปลาก็ลูดลูดลูดบ่เห็นตัวดอกเห็นแต่คลองน้ำน่ะคืองูแล่นนี่ล่ะ
เออ ครับ
เป็นแพเป็นแพมาเฝ้าขึ้นมาแต่แม่ว่าซั่น
อืม
มาหลัดไหลมาทั้งป่าทั้งน้ำ เดี๋ยวลงไปจะใส่โพอยู่
อืม
โอ้
โอ้ใส่ไว้ตัวนี้ว่าซั่น
เออ
มาละน้ำไหลขึ้นมาหนทางปลาดูแต่ตัวนี้น้อยดอก
อืม
ทำโปมือเลยหยาบหยาบหยาบ
ครับ
โอ้ยฉันมาตีใส่แปดมันคือตัวน้อยแท้
เออ
แต่ว่าซีเนี่ยมาแท้
โอ้ อืม
เคยฝันอยู่มันก็ต้องสิเป็น บ่14กัน24เด้อ
เออ ฝันเห็นปลาตัวใหญ่บอกว่าเขาตัวน้อย
บ่ว่าปลาน้อย
โอ้เป็นปลาน้อย
จังว่าบ่ว่ามันบ่เป็นแปดนี่ล่ะ
โอ้
มันถือไส้แม่นบ่พ่อ
ไส้มันอยู่ในสาพุ่นน่ะ
โอ้
น้ำไหลออกจากสาแล้วเหลียวเห็นไส้โผล่อยู่ว่าซั่น ไส้หลังเดียว
โอ้
เห็นไส้หลังเดียว
แม่น
พ่อก็เลยว่ามัน
บ่ 14 กะ 24 นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เอ้า มันก็มีอยู่เด้ล่ะ 14 พ่อ
ฮะ
14 แต่ต่องวดเฮาก็มีอยู่เด้ล่ะ
จังว่านั่นล่ะ จังว่าเลขมัน
ถือว่าย้ำตัวนี้ติ
เออ ย้ำตัวนี้
145 มันสิเป็นตัวกลับก็ยังว่า
โอ้
มันขี่รถไปแล้วมันกลับมา มาจูบเฮาแหม
เออ
กอดหอมเฮาว่าซั่น
เออ
เลขกลับ
เลขมันจะเป็นตัวกลับว่าติ
แม่น
โอ้โธ่ โอ้ แม่นอีหลีล่ะ
เออ
154 145 541
เออ มี มีอยู่
โอ้โธ่
ย้ำคักตัวนี้
โอ้ ชุดต่องวดพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่กะถิ่มบ่ได้มื้อต่องวดเด้อ
โอ้
250 น่ะ
ครับ โอ้ คือว่าตัวนี้มักจับใจเลยตัวพ่อนี่ซั่นนะ
ว้าย มันคักให้เว้ย
เออ
เลขมัน ย่านมันเป็นบนล่างอยู่ในหั่นล่ะ
โอ้
อยู่ในความฝัน เลขออกแล้วเด้
เออ
ครับผม
แล้วมานอน สิไปส่งลาวหัวก็นอน นอนบ่ทันได้ไปดอก ฝันก่อน เอามาขายผัก เอามาเอาผักตาว่าซั่น
ครับผม
โอ้ย สิเอาไปจังไดหลายปานนี้ มันสิเอาไปเฮ็ดจังได โอ้ย ว่าซั่น บ่เอาหลายเด้ล่ะ เอา 250 นึงว่าซั่น
โอ้โห
เอา เลขมันออกแล้วจังไดสิมา
เออ คือสิมาฝันตัวเก่าอีกบ่ติ
แม่น นี่มาซ้ำให้ตัวอีกบ่ว่าซั่น
รถก็หันก็บ่เอา แพงหันก็บ่เอาติ
รถบ่เอา เกินก็บ่เอา เอาเท่านี้เพิ่นว่า
โอ้
แต่ก่อนกับผู้หญิงคือกันนั่นล่ะ
เออ
ที่มาให้น่ะ
โอ้
ผู้หญิงผู้เดียวนี่บ่พ่อ
โอ้ย จักมันไผล่ะ ไปเรื่อง ขึ้นรถโดยสารกับเด็กน้อย ไปนำตาได้ล่ะ
เออ
ค่ารถเสียให้เราเด้อ 50 บาทว่าซั่น
เออ แต่ว่าฝัน 50 นี่ฝันตั้งสามสี่เที่ยติดกัน งวดนั้นน่ะย้ำแต่ 50 ตลอดเวลาเลย พวกฝัน
ว่า 50 นี่ได้ค่ารถ 50 บาทเนาะ
เออ บัดงวดนี้ บาดนี้ 14 มาย้ำอีกแล้ว
ก็ 14 ก็ ฝันว่าได้เขาจัดงานเฮียนนั่นน่ะ
เออ
คนเต็มไปเฮียนเขาน่ะ
อ่า
เออ
บ้านเลขที่เขาน่ะ
อื
เออ
145ก็เลยมาเสียง
ม
เออ
ครับผม
เสียงก็เลยฝันว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
อ่า
เป็นผู้ชายที่หนึ่งผันง่อยเขาลอดแขนจำแห้งละลอยเอามานั่งทั้งหน้า
อืม เออ
เสียงรถกำลังสิออก ผู้หนึ่งผันแล่นขึ้นไปขี่ทั้งหลัง
เออ
โอ้สันที่ไปจังไรรถคันหน่อยๆคนตั้งบักใหญ่ผัดลายกันว่า
เออ
ก็ หันหลังให้เขาล่ะถึงแล่นตับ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 มาอวยหลังขึ้นมันอีขี่ทั้งนานล่ะ
เออ
แล่นกลับมามากอดจูบ
อืม
โอ
เอามัน้ เรียกขึ้นเป็นตัวกลับวะ
โอ้
โอ
1 4 5เป็น5
้
4 1บอกอยู่จังไหนอยู่
เออ
โอ้โห
อืม บัดนี้ เคลื่อนว่านนี่บ่พ่อวันนี้
แม่น
น้ำไหลมากับไส้อะโอ้ปลา
แม่นมือขึ้นบ้านหรือมือใดขึ้นบ้านนี่ล่ะ
อืม
อืม
เออ
ขึ้นบ้านนี่ฝัน แต่นี่นี่แหละคู่สู้นี่นี่แหละอยู่ในน้ำ
เออ เออ
บ้านเลขที่เรา150
โอ้
นะป้ายอยู่หันเห็นบ่ป้ายหน้า
เออเออ
อื
บ้านเรา
เออ
ม
อืมแต่ว่าไปเห็นอยู่ในห้วยคุณ
อยู่ในห้วยจักอยู่ไสบ่แม่นอยู่ในบ้านเราดิ
อืม
อืม
สา เงาลูดไป
อืม
มาติดถนน ปลาละลอยมาเอาขึ้นมาแต่แง่ว่าซั่น
อืม
ผมรู้คนป่ามาจากมันป่าหรือมันอีหยังล่ะ
เออ
อืม
มันจะมีอันตรายฟ้าวขึ้นมา
อืม
แล้วฟ้าวขึ้นมาน้ำไหลมาหาถนน
เออ
ล่นมาป่าบืนมาสั่นเงาเงี้ยวเงาเงี้ยวเดี๋ยวลงไปใน
เออ
สาน่ะเห็นไส้พะวออยู่
อืม อืม
มันถึง เป็นหยังบ่เป็นซี
เออ
อืม
สาน่ะ
เออ
มันเป็นแปดได้บ่ปลาน้อยๆนึง
เออ
อันปลาตัวใหญ่ว่าซั่นสิตีใส่แน่
อ่า
เออ
อันนี้ปลา
อืม
ส้มปลาขาวปลาน้อยนั่นน่ะ
อืม โอ้พ่อเขาเรียกว่ามันต้องเป็น14
บ่1 4กับ2 4
โอ้บ่14กับ24 อืมครับผมเอา
แม่น
ไม่14ก็24
อืม
อืม เห็นว่าซ้ำมาย้ำแล้ว14นี่
แม่น
อ่า
เออ
อืม
แต่ว่าท่านได้เสียงดอก
โอ้
เสียง
ครับผม
อืม
สิเสียงอยู่ว่าที่พ่อ
แม่น
อืม
อืม
เอา
คือหากรนี่หากรเนี่ย
ครับ
เสียงในจังไหนจัง
เออ
ใส่ สายข้อ ใส่อีหยังเหรอสร้อย
เออ
บ่แม่นอีหยังบ่แม่นสร้อยทองนี่สร้อยเพชรสร้อยอีหยัง
อ่า
สร้อยมุกน่ะ
ครับผม
เออ
ม่นเพราะว่าแพ้ๆคือ
อืม
สีขาวๆ
เออ
โอ้ยใส่มาหยังของปลอมมาใส่
เออ
<laughs>
ผู้นั้นเขาท่วงกัน
เออ
ก็เดี๋ยวเบิ่งก็ ลงโค้งอยู่ในข้าข้อน่ะ
เออ
อันของแท้เลยกัน
อืม
บ่มีแสงไฟมันสิหุ่งตึงสั่นไฟดับปุ๊บรถ
อ่า
หุ่งเงาอ้อมลงโค้งหมด
โอ้
อืม
แสดงว่าของแท้ดิ
ติดไปแล้ว 50 นี่ว่าซั่น
ได้ของมาอันนี้ก็คือกันเนี่ย ย้ำแล้วย้ำอีก 14 24 เนี่ย
ถ้าคันฝันเป็นปัญหามัน
ครับ
ก็มักสิแม่นเด้อ
ครับ
ของก็แม่นบางปี งวดบางหันล่ะ
ครับผม
แม่นครับ
แม่น มันสิออกตรงๆ คือเขาบอก
ครับผม
ถ้าปัญหาเนี่ยกันตีใส่เนี่ยมันไกลนะ
นะ ฝากตอน FC ครับผม